สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผลปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ค่ะ เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากโทนี่นาทีที่ เจ็ดสิบห้า ส่วนลิเวอร์พูลได้ สี่ ประตูจากนูนเยสนาทีที่ สามสิบห้า แม็กอลิสเตอร์นาทีที่ ห้าสิบห้า ซาร่านาทีที่ หกสิบแปด และกักโปนาทีที่ แปดสิบหก ด้านท็อตแฮมฮอตสเปอร์นะคะเปิดบ้านแพ้วูฟแฮมตันไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สเปอร์ได้ หนึ่ง ประตูจากคูลูเชฟสกี้นาทีที่ สี่สิบหก ส่วนวูฟแฮมตันได้ สอง ประตูจากโกเมสนาทีที่ สี่สิบสอง และ หกสิบสาม ฟอเรสต์ชนะเวสต์แฮม สอง ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ โดยฟอเรสต์ได้ประตูจากอวูนิยี่นาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้า และฮัสซันโอดอยนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธสองประตูต่อสองนะคะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ประตูจากกอร์ดอนยิงจุดโทษนาทีที่ ห้าสิบแปด และริชชี่นาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ขณะที่บอร์นมัธได้ สอง ประตูจากโซลังกี้นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด และเซเมนโยนาทีที่ หกสิบเก้า ส่วนฟูแล่มแพ้วิลล่าไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะคะ หนึ่งประตูของฟูแล่มมาจากมูนิสนาทีที่ หกสิบสาม และแอสตันวิลล่าได้ สอง ประตูจากวัตกินส์ค่ะ ยิงคนเดียวเลยนะคะในนาทีที่ ยี่สิบสาม และ ห้าสิบหก ส่วนเบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อ ห้า ค่ะ ห้า ประตูของอาร์เซนอลได้มาจากโอเดกาดนาทีที่ สี่ ซาก้ายิงจุดโทษนาทีที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ยิงอีกหนึ่งประตูในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ทรอสซานาทีที่ หกสิบหก และฮาเวิร์ดในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ค่ะ ขณะที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำคืนวันเสาร์ค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับเชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ หนึ่ง ประตูมาจากโรดรีนะคะนาทีที่ แปดสิบสาม และเชลซีได้ หนึ่ง ประตูจากสเตอร์ลิงนาทีที่ สี่สิบสอง คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ไบรตันไปถึง ศูนย์ ประตูต่อ ห้า ค่ะ โดยไบรตันเนี่ยได้ประตูจากบูโอนาโนเต้นาทีที่ ยี่สิบ เวลเบกนาทีที่ ยี่สิบสี่ จากนั้นค่ะโรบินสันทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า และเอดินกรายิงไปอีก สอง ลูกนะคะ คือนาทีที่ เจ็ดสิบแปด และ แปดสิบห้า ขณะที่ลูตันทาวน์แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ลูตันทาวน์ได้ประตูจากมอริสนาทีที่ สิบสี่ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูจากฮอยลุนนาทีที่ หนึ่ง และนาทีที่ เจ็ด จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สอง พันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า แน่นอนแหละค่ะว่าลิเวอร์พูลนั้นนำเป็นจ่าฝูงนะคะจากการมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด แต้มลงแข่งไป ยี่สิบห้า นัดค่ะอาร์เซนอลอันดับที่สองนะคะห้าสิบห้า แต้มช่องว่างระหว่างคะแนนเนี่ยเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นนะคะส่วนอันดับที่สามแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดค่ะแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดมี ห้าสิบสาม แต้มนะคะแอสตันวิลล่าอันดับที่สี่ ยี่สิบห้า นัด สี่สิบเก้า แต้มขณะที่สเปอร์อันดับที่ห้าค่ะ สี่สิบเจ็ด แต้มอันดับหกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่สิบสี่ แต้มอันดับเจ็ดไบรตันนะคะมีอยู่ สามสิบแปด แต้มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่แปดค่ะ สามสิบเจ็ด แต้มอันดับเก้าเวสต์แฮม สามสิบหก แต้มนะคะอันดับที่สิบค่ะเชลซีมี สามสิบห้า แต้มเท่ากันกับอันดับ สิบเอ็ด คือวูฟแฮมตันอันดับ สิบสอง ฟูลแลม ยี่สิบเก้า แต้มอันดับ สิบสาม บอร์นมัธ ยี่สิบแปด แต้มอันดับ สิบสี่ เบรนท์ฟอร์ดค่ะ ยี่สิบห้า แต้มอันดับ สิบห้า ก็คือ Nottingham Forest นะคะมีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มซึ่งเท่ากันกับคริสตัลพาเลซอันดับที่ สิบหก แต่ว่าพาเลซแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดลูตันทาวน์อันดับ สิบเจ็ด มี ยี่สิบ แต้มค่ะเอเวอร์ตันอันดับ สิบแปด มี สิบเก้า แต้มเบอร์ลี่อันดับ สิบเก้า และอันดับที่ ยี่สิบ คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี สิบสาม แต้มเท่ากันค่ะ คืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอเวอร์ตันพบกับคริสตัลพาเลซในเวลา สามนาฬิกา ส่วนคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นนัดตกค้างในสัปดาห์ที่ สิบแปด นะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนามพบกับเบรนท์ฟอร์ดในเวลา สองนาฬิกาสามสิบ นาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยค่ะผ่านทาง Sportbar News Channel